ระบบการติดตามสถานะของการให้บริการด้านการออกหนังสือรับรองสิทธิบำเหน็จค้ำประกัน มีระบบติดตามเรื่องร้องเรียนโดยสแกน คิว อาร์ Code หรือทาง ไลน์ Official Account มีการประชุมติดตามงานเป็นประจำทุกเดือนเพื่อปรับปรุงการให้บริการโดยมุ่งหวังให้การบริการมีความถูกต้องรวดเร็วและป้องกันการเกิดข้อร้องเรียน มีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งปัญหาในการปฏิบัติงานและการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆเป็นประจำทุกเดือน มีการนำนวัตกรรม Click to Non Return มาปรับใช้ในกระบวนการตรวจสอบและอนุมัติการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ เพื่อลดการปฏิเสธการโอนเงินของธนาคารให้แก่ผู้ค้ากับภาครัฐ มีการทบทวนแผนการบริหารความต่อเนื่อง มีการวิเคราะห์และประเมินความต้องการด้านกำลังคนจากผลการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ ส่งผลให้ในปัจจุบันมีการให้บริการในช่วงพักเที่ยงโดยมีคำสั่งและตารางงานการให้บริการของเจ้าหน้าที่ที่ชัดเจน มีการจัดทำโครงการยกย่องเชิดชูบุคลากรที่เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตนตามคุณธรรมด้านสุจริตและมีจิตบริการ มีการพิจารณาบุคลากรเข้ารับการประเมินคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศ มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ ทั้งมีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการและอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้รับบริการเช่น การออกหนังสือรับรองสิทธิบำเหน็จค้ำประกันในรูปแบบเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบดิจิตอลเพนชั่น โดยมีการจัดทำระบบติดตามสถานะและจัดส่งเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ให้ผู้รับบริการทาง ไลน์ Official Account นอกจากนี้ยังเป็นหน่วยงานรับสมัครสมาชิกและส่งเงินออมให้กองทุนการออมแห่งชาติ โดยมีการออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมยกระดับและส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในจังหวัด ประชาสัมพันธ์โครงการสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเป็นการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงการคลัง
สำนักงานคลังจังหวัดลพบุรีมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาหน่วยงานสู่มาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ